ของพี่ท็อปขึ้นไม้ปื๊ดแถวๆนี้ยังสวยมากๆเลย พอจะไปช่วงเหนียวขึ้นปุ๊บพี่ท็อปจะมีอาการกลิ้งแขนครับ
โอ้เพิ่งรู้
กลิ้งแขนอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดหน้าไม้ครับ ทีนี้พอไปถึง top swing พี่ท็อปก็จะมีไหล่เนี่ยปึ้งเด้งขึ้นมา ที่เขาบอกให้เอาไหล่ลอดใต้คางมันก็ไม่รอด อาการนี้นะ เป็นกันเยอะมากเลยนะ คือใครๆก็รู้จักอะไรทิ้วไหล่ turn ไหล่อะไรพวกเนี้ย ปัญหาคือไอ้ตอนกระเด้งเนี่ยมันคือตอนเปิดหน้าไม้ หน้าไม้พี่ท็อปจะเปิดตรงนี้เลย พอเปิดเสร็จปุ๊บเข้ามาปะทะลูกเลี้ยวขวา จริงๆมันทั้งตรงทั้งแม่นขึ้นได้เลยนะพี่ท็อปเอาถือรถพวงมาลัยรถยนต์นะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแทนที่เราจะหักข้อมือหักแขนอย่างเงี้ยแต่มัน กลายเป็นท่านี้พอแขนมันแซงกันปุ๊บไหล่มันก็แซงกันแล้วมันก็ต้องเลี้ยวกลับลงมา มันก็จะมีอาการค่อมครับใช่เราจะโฟกัสไหล่กันน่ะแต่จะเชียร์กันให้โฟกัสที่แขน ถ้าโฟกัสแขนให้มันอยู่ข้างบนกับข้างล่างได้จนถึง top swing นะ เวลาตีโอ้โหไหล่จะนิ่งลองสังเกตจากตรงนี้จะง่ายนะ ตรงนี้แขนขวาอยู่บนแขนซ้ายอยู่ล่างขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บพยายามเอาขวาอยู่บนบนไว้ขวาอยู่บนบนไว้ แล้วหักข้อมือปุ๊บไหล่มันก็จะลอดใต้คางอย่างชิวๆเลย เวลาฟาดลงมาหน้าไม้มันจะนิ่งขึ้น ของเดิมมันเปิดหน้าไม้ไปหน่อยลองโชว์สักทีฮะ ตรงจัด
อ๋อเข้าใจละคือเราต้องโฟกัส ไฟดีมากเลย ไอ้ที่